บทความจากคอลัมน์ คีตศิลป์ในหนังสือพิมพ์ เสียงสยาม ประจำเดือนกันยายน 2559 คีตศิลป์คือ ในเดือนกันยายนนี้ เสียงเพลงที่พริ้วไหว แนวดนตรีร่วมสมัย แอคคอร์เดียนสัญลักษณ์แห่งตัวตน ผู้ฝ่าฟันบนเส้นทางดนตรีมายาวนาน ผ่านประสบการณ์การเรียนรู้จิตวิญญาณ และความงดงาม ได้สะท้อนถึงสังคม ในท่วงทำนองที่เรียบง่าย โดยผ่านเสียงเพลงและงานประพันธ์อันนุ่มลึก บาดไปถึงหัวใจผู้ที่ได้เสพผลงาน ป้อมเจริญกรุง หรือภูมิรัตน์เจริญศิลป์ ผู้ผ่านความรู้สึก ในวงแห่งกาลเวลา จนทำให้เขามีวันนี้ วันที่เสียงเพลงแห่ง วงเจริญกรุงชโยกลิ่นความงาม ผ่านโลกสีน้ำเงิน สดุดี เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เขาได้ประพันธ์ทั้งคำร้องและทำนองได้อย่างงดงาม จนทำให้ผมเลือกแบบเขียนบทความถึงเขา โดยมีท่านผู้อ่านเป็นผู้ส่งต่อความรู้สึกนั้นไปพร้อมกัน เพลง สดุดี คำร้อง ทำนอง ป้อมเจริญกรุง
เราได้เกิดมาเป็นคนไทย ต่างตอบแทนบุญคุณของแผ่นดิน ที่ให้เราอยู่เรากิน พื้นดินไม่เคยสิ้น จะอุทิศชีวิตนี้จนชีพวาย ครั้นเราเกิดจากครรภ์มารดา ผ่านคืนวันเวลาล่วงเลยไป พื้นดินโอบกายเราให้เราจงภูมิใจ ว่าได้ทำความดีนี้เพื่อแผ่นดิน ให้พื้นน้ำแผ่นฟ้าพื้นดินจงได้ยิน นี่คือสิ่งบุญคุณต้องทดแทน ทุ่มเทสุดแรงใจ พื้นดินที่ห่วงแหนจะตอบแทนบุญคุณทุกชาติไป แม้ต้องเหนื่อยและยากเพียงใด ปล่อยเวลาพาใจให้โบยบิน สร้างสรรค์แต่ความดีน้อมคืนให้พื้นดินตราบชีวิตสิ้นลมหายใจสุดท้าย
จริงๆแล้ว ผมแต่งเพลงนี้จากงานเวทีการต่อสู้ที่ผ่านมา เห็นพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมชุมนุม ช่วยกันทำหน้าที่หลายอย่าง มาเป็นการ์ดดูแลความปลอดภัย มาทำครัวมาเป็นหน่วยปฐมพยาบาล ฝ่ายเครื่องเสียง เวทีพิธีกร หรือแม้กระทั่งผู้ที่มาบริจาคสิ่งของต่างๆ เพื่อให้ภารกิจเพื่อชาตินี้ดำรงอยู่ได้ ผมเห็นว่าทุกคน ทุกหน้าที่มีความหมายขาดใครไม่ได้ สิ่งที่ทุกคนทำคือ การตอบแทนคุณแผ่นดิน ไม่ว่างานที่รับผิดชอบนั้น จะใหญ่หรือเล็กแค่ไหนก็ตาม มันก็คือฟันเฟืองที่ต้องขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน จึงขอสดุดีหน้าที่ของทุกคน ภูมิรัตน์เจริญศิลป์ ป้อม เจริญกรุง นี่คือเรื่องราวการสร้างสรรค์ผลงาน โดยผ่านสถานการณ์ของบ้านเมือง เพื่อเป็นการให้กำลังใจ ซึ่งกันและกัน และสมกับคำว่า ศิลปิน ผู้ที่สะท้อนความรู้สึก ณ วงเวลาที่กำลังเผชิญอยู่ ด้วยความรัก ความเมตตา ความปราณี บทเพลงอันงดงาม ผ่านทาบความรักที่มีต่อกันเสมอ หัวใจแห่งโลกจึงงดงาม งดงาม และงดงาม ท่ามกลางกระแสโลกอันเฉียบหนาว ด้วยรัก กันจกุย เขียน